สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วงจรควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ในราคา 128 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ พอดีว่าแบตเตอรี่นะครับของผมนะครับมันเริ่มเสื่อมนะครับ ผมก็พอดีว่าผมมีที่ชาร์จเก่าอยู่นะครับ ผมก็เลยจะเอามา ใช้ควบคุมในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามาดูของข้างในก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็มาจากจีนนะครับ อาจจะใช้เวลาในการจัดส่งนานหน่อยนะครับ หาก พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ เป็นวงจรควบคุมการชาร์จนะครับ เวลาต่ำก็ให้ทำการชาร์จนะครับ เวลาเต็มก็ให้ตัดนะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วงจรก็โอเคนะครับ ที่สายก็ใหญ่โอเคใช้ได้นะครับ ก็ผมจะทำคล้ายๆกับว่าเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้ไฟบ้านเข้ามาทำการชาร์จช่วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็จะใช้ไปก่อนนะครับ ครับวงจรนะครับ ก็จะมีตัวปรับตั้งค่านะครับ แล้วผมก็จะมาสาธิตอีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีบอกนะครับบวกลบนะครับ ตัวนี้ก็ ไฟเข้านะครับ line neutral นะครับ อันนี้ก็ไฟออกนะครับ line neutral นะครับ โดยจะสั่งรีเลย์นะครับ เป็นตัวเปิดปิดครับ เมื่อโวลต์ต่ำนะครับ ทางเราตั้งไว้ที่ 11.5 นะครับ พอ โวลต์แบตเตอรี่ถึง 11.5 นะครับ ก็ ตัวรีเลย์นะครับ ก็จะสั่งให้ ตัว charger นะครับ ชาร์จนะครับ ตัวชาร์จแบตนะครับ ตัวชาร์จแบตเตอรี่ลงแบตเตอรี่นะครับ เมื่อแบตเตอรี่เต็มนะครับ สมมุติเราตั้งไว้ที่ 13.8 นะครับ ก็จะให้ทำการตัดนะครับ เหมือนคล้ายๆเหมือนตัว charger นะครับทำหน้าที่เหมือนตัว charger นะครับ แต่เราจะใช้ ที่ชาร์จแบตรถยนต์ทั่วไปนะครับ มาใช้ในการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการต่อเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเดินสายไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายมาจากแบตเตอรี่นะครับ 2 เส้นนะครับ ก็บวกลบนะครับ แล้วก็อันนี้สายไฟนะครับ สายไฟเข้านะครับ input นะครับ ไลน์กับ neutral นะครับ อันนี้ก็สายไฟออกนะครับ ไลน์กับ neutral นะครับ แล้วก็ไปเข้าปลั๊กนะครับ ที่เราจะเสียบตัวชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไฟมาจากไฟบ้านนะครับ สายไฟบ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็ครับ ตัววงจรนะครับ ตัววงจรนะครับ ถ้าหากว่าเราจะตั้งให้มันชิดเกินนะครับ มันก็จะทำให้มันร้อนนะครับ หลังนี้ครับ หลังวงจรนะครับ ไปชิดไม้หรือว่าชิดอะไรนะครับ จะทำให้ร้อนนะครับ แต่ความจริงนะครับ ตัวแผงวงจรนะครับ ก็ถ้าหากดีก็ใส่ไว้ในบล็อกนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อบล็อกมานะครับ ผมก็จะติดไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทางที่ดีนะครับ ป้องกันนะครับ ไม่ให้แผงวงจรมันชิดเกินนะครับ ก็ผมจะทำการตัดนี้ครับ เป็นท่อนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เอามาสวมนะครับ เพื่อทำการยึดนะครับ ให้มันลอยขึ้นมานะครับ มันจะได้ระบายความร้อนดีขึ้นนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการใส่นะครับ ทำการยึดเลยนะครับ ครับ เมื่อได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มายึดไว้นะครับ ครับ ไม่ว่าเราจะใส่ในบล็อกหรือว่าจะใส่ตรงไหนนะครับ แล้วก็หาที่รองตรงไหนนะครับ เพื่อเป็นการให้มันสูงขึ้นมานะครับ ไม่ตัวแผงวงจรนะครับ ไปติดตัวบล็อกหรือว่าติดบอร์ดนะครับ อาจจะทำให้เกิดมันร้อนนะครับ ระบายความร้อนไม่ดีนะครับ หาขายกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ผมมันเสื่อมนะครับ มันจะเก็บไฟไม่ถึงเช้านะครับ ผมก็เลยมีพอดีว่ามีตัวชาร์จแบตอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ ก็จะเอาตัวชาร์จแบตมาใช้ก่อนนะครับ ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการใส่สายแบตเตอรี่เลยนะครับ สายแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ผมต่อเข้าจากแบตเตอรี่นะโดยตรงนะครับ ต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ มันจะดีกว่านะครับ ครับ บวกนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นบวกนะครับ ตามขั้วนะครับ ถูกต้องนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบนะครับ ต้องระวังนะครับ ตัว ซ็อกเก็ตมันอยู่ใกล้กันนะครับ อาจจะทำให้ไฟช็อตได้นะครับ เพราะไฟจากแบตเตอรี่ก็ไฟก็ อาจจะแรงหน่อยนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ครับเมื่อผมเข้าสายเรียบร้อยนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ อันนี้ก็ สายไฟเข้านะครับ คือว่าสายไฟจากไฟบ้านทั่วไปนะครับ เอาไฟบ้านมาเข้านี่นะครับ ครับ ลายนะครับ ข้างบนจะเป็นลายนะครับ ข้างล่างจะเป็น neutral นะครับ อันนี้ก็สายไฟออกนะครับ ด้าน output นะครับ ครับ สาย neutral นะครับ ช่องที่3นะครับ สายลายนะครับ ช่องที่4นะครับ ครับ ตามนี้นะครับ ตามสีนะครับ line neutral neutral line นะครับ แล้วก็ฝั่งแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็บวกลบนะครับ ว่าตอนแรกนะครับ ผมลองเปิดดูนะครับ ผมเสียบแค่สายแบตนะครับ ไฟมันจะไม่โชว์นะครับ คราวนี้ผมก็เลยต้องทำการใส่สายเรียบร้อยก่อนนะครับ คราวนี้ผมก็ จะทำการเปิดนะครับ ผมจะเปิดเอาไฟเข้านะครับ ครับเอาไฟเข้านะครับ นะครับ นี่คือเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ครับ อยู่ที่ 13.2 นะครับ ผมก็จะทำการตั้งค่านะครับ ผมก็จะกดค้างนะครับ นะครับ ให้กระพริบนะครับ กระพริบแล้วผมก็จะลดลงนะครับ อันนี้เพิ่มนะครับ ครับ ค้างนะครับ กดลดนะครับ ครับ ฝั่งนี้จะเป็นลดนะครับ ทำไมนะครับ ต้องกดเร็วๆนะครับ ครับ ฝั่งขวามือจะเป็นลดนะครับ ผมก็จะตั้งอยู่ที่ 11.5 นะครับ นะครับ แล้วก็ ฝั่ง ตัดนะครับ เตรียมรถตัดนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 13.8 นะครับ อันนี้ขึ้นนะครับแล้วลดกันนะครับ 13.8 นะครับ 3.8 นี่นะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ 13 นะครับ คราวนี้ผมจะลองให้ เอา charger นะครับ ตอนนี้ผมชาร์จอยู่นะครับ ครับ เปอร์เซ็นต์แบตจะลดลงนะครับ เหลือ 12.4 นะครับ ว่าตอนนี้มีโหลดอยู่นะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ใช้งานอยู่นะครับ ใช้พัดลมนะครับ กินกระแสอยู่ที่ประมาณ 6-7 แอมป์นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอ run ก่อนขึ้นก่อนนะครับ แล้วผมจะทำการ เสียบสายที่ชาร์จแบตเลยนะครับ สำหรับที่ชาร์จแบตก็ของผมนะครับจะเป็นรุ่นนี้ครับซูเอื้อนะครับที่ผมใช้ตลอดนะครับ แต่ก็ ผ่านโซลาร์เซลล์แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมก็จะใช้ตรงนี้ชาร์จนะครับ ก็เอาสายนะครับเหมือนชาร์จแบตนะครับ ทำการชาร์จแบตนะครับ ที่จะทำการคีบไว้ตลอดนะครับ ทำการชาร์จไว้ตลอดนะครับแล้วก็ให้ วงจรเป็นตัวสั่งงานนะครับ สำหรับไอตัวปลั๊กนะครับตัวปลั๊กนะครับผมก็จะแยกออกมานะครับเป็นช่องนี้นะครับ ครับแต่ผมก็จะทำปลั๊กแยกนะครับด้านล่างนะครับ ก็ จะได้เห็นนะครับนี่นะครับ จากสายนี้ครับผมจะเอาออกมาตรงนี้ครับผมก็ทำการเสียบนะครับ เสียบไว้นะครับ ผมก็จะเปิดเครื่องไว้นะครับ ครับ ครับ เมื่อตอนนี้นะครับ ชัดเจนนะครับนี่ครับ กินอยู่ที่6แอมป์7แอมป์นะครับ ครับใช้งานอยู่นะครับ นะครับแบตก็อยู่ที่ 13.3 นะครับ คราวนี้ผมจะทำการ ปิดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับไม่ทำการชาร์จนะครับปิด charger นะครับ ไม่ทำการชาร์จนะครับ มาดูกันนะครับว่า เมื่อ แบตเตอรี่เหลือที่ 11.5 นะครับ วงจรนี้จะสั่งทำงานหรือเปล่านะครับทำให้การชาร์จนะครับ แล้วก็เตรียมรถตัดนะครับ ครับดูนะครับเพราะว่ามันกินกระแสเยอะนะครับอยู่ที่7แอมป์นะครับมันก็แบต มันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ยังจะลองการฟื้นฟูก็ไม่สำเร็จนะครับ เสียเวลานะครับผมใช้เวลาการทำการฟื้นฟูไปประมาณ2 เดือน 3 เดือนนะครับ ที่ผมทำการทดลองดูนะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ผมว่ามันเสียเวลานะครับ ครับสั่งเปิดแล้วนะครับ ครับ พอดีว่า ข้อเสียของตัวปลั๊กนี้นะครับนี่นะครับเมื่อกี้มันจะมีปัญหาหน่อยนะครับ ผมเสียบสุดนะครับแล้วมันโดนช่วงนี้นะครับมันไม่โดนช่วงนี้นะครับก็เลยว่าทำให้ไฟไม่มานะครับ ก็ไม่โดนไฟนะครับก็เลยว่าทำไมมันไม่ตัดนะครับ ขอลั่นขึ้นก่อนนะครับ เสียบใหม่นะครับ เมื่อกี้เกิดจากข้อผิดพลาดของผมเองนะครับว่าทำไม ถึงตามที่ผมตั้งไว้แล้วทำไม ถึง ไม่ทำงานนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ดูนะครับมันจะอยู่ที่ 13.8 นะครับที่ผมตั้งไว้นะครับ ไฟสีแดงก็ยังไม่หายนะครับคือว่าตอนนี้ charger มันก็ตัวชาร์จนะครับชาร์จแบตนะครับมันก็จะทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้มันชาร์จสักครู่นะครับ แต่เวลาผมทำการลดเลยดีกว่านะครับ ลดลงอยู่ที่ 13 เลยนะครับ นะครับ ตัดแล้วนะครับ 13.5 นะครับ ตอนนี้ แบตอยู่ที่ 13.5 นะครับ ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ คราวนี้ผมก็จะทำให้โวลต์มันลดลงนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปิดที่ชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ เสียเวลานะครับ แล้วผมเพิ่มเลยนี่ก่อนนะครับ ไปเป็น 2.5 เลยนะครับ ครับ คอยดูนะครับ เมื่อถึง 12.5 นะครับ มันจะสั่งชาร์จนะครับเนี่ยครับ ชาร์จนะครับ เมื่อถึง 13.3 นะครับ มันก็จะตัดนะครับ เป็นวงจร ควบคุมการชาร์จครับ คล้ายๆกับ ไอ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ใช้ไฟบ้านเข้ามาชาร์จช่วยนะครับ เหมือนกันนะครับ ครับ เป็นเหมือนวงจรนี้นะครับ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ไฟบ้านมาช่วยชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็จะช่วยให้ แบตเตอรี่อายุยืนยาวขึ้นนะครับ ชาร์จทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ หรือว่าเวลาที่แสงไม่พอนะครับ เราก็ไม่ได้ดึงแบตเตอรี่ออกไปจนหมดนะครับ เราก็เอา ไฟบ้านนะครับ มาชาร์จช่วยนะครับ เหมือนไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้หลักการเหมือนกันนะครับ ครับ ครับ 13.3 นะครับ ครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ พอมันตกลงมานะครับโวลต์มันตกลงมา มันก็จะทำการชาร์จ พอถึง 13.3 นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะทำการ ชาร์จใหม่นะครับ นี่ผมก็จะเพิ่มก่อนนะครับ 13.8 นะครับ มา 13.6 ดีกว่าครับ 13.6 ขาต่ำนะครับ ต่ำผมก็จะตั้งไว้ที่เหมือนเดิมครับ ประมาณสัก 12.11.7 ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เท่านี้นะครับสำหรับวงจรนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ การต่อใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการจะใช้วงจรนี้ก็ หาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็เป็นการช่วยชาร์จแบตอัตโนมัตินะครับ จะไปใช้งานอย่างอื่นก็ แนะนำได้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ